กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมไล่ล่าวันนี้เสนอตอน มือถือสาก ปากถือศีล อิดเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน แม่เป็นครู พ่อทำงานข้าราชการ ด้วยความที่แม่เป็นครู อิดเลยค่อนข้างที่จะต้องอยู่ในระเบียบมากสักหน่อย อิดอยู่ที่โรงเรียน เป็นเด็กดี เรียบร้อย เรียนพอใช้ได้ พอเรียนจบก็ไปทำงานกับเพื่อนๆที่ร้านรับจัดงานแต่งงาน มีรายได้พอสมควรต่อเดือน ตัวอิดนั้นจะว่าชายก็ไม่ใช่ เพราะมีใจรักชายด้วยกัน แต่พ่อกับแม่นั้นก็ไม่มีใครรู้เลย ซึ่งพอมีเวลาว่าง หลังจากไม่มีงานจัดงานแต่ง อิดก็จะไปวัดอยู่เป็นประจำ โดยความที่เป็นผู้ชาย ก็เลยได้รับการเรียกใช้งานในวัดอยู่เป็นประจำ และวัดที่อิดชอบไปนั้น ก็เอ็นดูอิดเป็นอย่างมาก รักใคร่อิดมากเลยทีเดียว พอมีงานวัดที่ไร อิดก็จะต้องไปทุกครั้งไม่มีขาด แล้วถ้าหากมีคนใหม่ๆเข้ามาวัด อิดก็จะคอยด้อมๆมองๆ เพื่อคอยสังเกตการณ์ ครั้นพอวันหนึ่ง มีผู้หญิงผู้ซึ่งทุกโศกจากปัญหาทางบ้านและชีวิตส่วนตัว ก็หันหน้ามาพึ่งวัดพึ่งวา โดยมาขอบวชอยู่ที่วัดถึงสามวันสามคืน คนที่วัดก็ให้การเอ็นดูด้วยความสงสาร เธอมีชื่อว่า ดา ดาเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารัก รูปร่างผอมบาง มีฐานะปานกลาง เวลามาอยู่วัดก็จะขับรถมา ซึ่งราคาของรถนั้นก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ มาวัดแรกๆนั้น อิดก็ไม่ได้สนใจดามากนัก เพราะว่าอิดนั้นหมายปองภูผา เด็กรุ่นน้องชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนที่วัดแห่งนี้ ทุกครั้งที่มีงานวัด อิดก็จะชวนภูผามาด้วย และเกือบทุกครั้งก็จะไปรับไปส่ง ซึ่งภูผานั้นก็ไม่เชิงเป็นผู้ชาย และก็มีแฟนเป็นผู้ชายที่มีใจเป็นหญิงอยู่แล้วคนหนึ่ง และเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน ซึ่งอิดนั้นก็รับรู้เรื่องนี้อยู่ด้วย แต่ก็คอยไปรับไปส่งมาวัด พอเสร็จจากวัดก็พาไปกินข้าว และเลี้ยงข้าวภูผาอยู่ทุกครั้ง จนกระทั่งภูผานั้นได้แฟนใหม่ เป็นหนุ่มหน้ามนดูดี และภูผาก็ติดแฟนมาก เลยไม่ค่อยได้เจอกับอิดสักเท่าไหร่ อิดนั้นก็ได้แต่เฝ้ามองภูผาผ่านทางโลกโซเชียลเท่านั้น เพราะเวลาไปวัด ภูผาก็จะมากับแฟนหนุ่มคนใหม่ หรือถ้าไม่พามา ก็เป็นอันต้องรีบกลับบ้านไปหาแฟนอยู่ดี หลังจากที่อิดไม่ค่อยได้เจอกับภูผาแล้ว ก็เริ่มหันมาสนิทสนมกับดา สาวรุ่นพี่ผู้ใจดี ทุกครั้งที่มาวัด ก็จะชวนดามาตลอด เสร็จจากวัดก็จะชวนไปกินข้าวกันต่อ ซึ่งครั้งแรกที่ไปด้วยกันนั้น ดาผู้เป็นรุ่นพี่ก็ได้เลี้ยงข้าวอิด เพราะเห็นว่าเป็นน้อง ไม่เป็นไรอิด เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง อิดนั้นก็ดีใจเป็นยิ่งนัก หลังจากนั้นก็จะชวนดามาวัดตลอด แล้วก็พาไปกินข้าวกัน แต่หลังจากมื้อแรกมา อิดก็ไม่เคยควักเงินเลย พอกินกันเสร็จก็จะเดินออกจากร้านไปก่อน แล้วปล่อยให้ดานั้นเป็นคนจ่ายเงินทุกครั้ง ซึ่งดานั้นพอหลายครั้งเข้าก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร ครั้นหลังจากนั้นไม่นาน อิดก็มีน้องสาวที่สนิทที่มาวัดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นั่นก็คือแก้มใส โดยแก้มใสนั้นแรกๆก็มาวัด แต่มาได้ไม่นานก็ต้องไปเรียนต่อที่กรุงเทพ พอใกล้เวลาที่จะไป อิดก็จัดแจงชวนภูผา แก้มใส และพี่ดาไปกินข้าวกัน โดยบอกว่าอยากเลี้ยงส่งแก้มใสที่จะไปเรียนต่อ ทุกๆคนก็พร้อมใจกันไป แล้วก็สั่งกันตามที่ทุกคนอยากกินที่ร้านอาหารราคาแพงแห่งหนึ่ง แต่ครั้นพอถึงเวลาจ่ายเงิน ทุกคนก็นั่งกันนิ่ง แล้วอิดก็บอกให้พนักงานนั้นเอาบิลไปให้กับพี่ดา ซึ่งพี่ดานั้นก็แอบรู้ตัวอยู่นิดๆ ก็เลยจ่ายค่าข้าวทั้งหมดไป ราคาหลายพันอยู่ทีเดียว แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันยกมือไหว้พี่ดา ซึ่งดานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นเคย และไม่ได้สนิทสนมกับแก้มใสเลยด้วยซ้ำ แต่ก็เหมือนทุกครั้งที่อิดนั้นหลอกให้ดานั้นมาเลี้ยงข้าว และครั้งนี้อิดก็หลอกให้มาเลี้ยงข้าวทุกคน หลังจากนั้นดาก็ไม่ค่อยได้เจอกับอิดมากเท่าไหร่ เพราะอิดนั้นติดงานมาก แล้วดาก็ตัดสินใจย้ายเข้าไปวัดอีกวัดหนึ่งแทน จนกระทั่งวันหนึ่งที่ดามาที่วัดเดิมที่เคยมา ก็ได้เจอกับรุ่นน้องชื่อบัว บัวมาวัดได้ไม่กี่ครั้ง แล้วทุกครั้งก็จะมาคนเดียว แม่ชีที่วัดเลยแนะนำให้บัวรู้จักคุ้นเคยกับดาเอาไว้ ซึ่งบัวนั้นอ่อนกว่าดา มีสามีอยู่หนึ่งคน แต่ไม่มีลูก บัวกับดาก็ได้ทำการพูดคุยกัน และดาก็รู้สึกดีที่มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา และรู้สึกว่าบัวนั้นเป็นรุ่นน้องที่ดี เพราะเวลาที่ไปกินข้าวกัน บัวจะคอยแชร์ค่าอาหารอยู่เสมอ ต่างจากอิดที่ไม่เคยออกเลย และก็นั่นแหละ แค่การจ่ายเงินค่าอาหารอย่างเดียว ก็ทำให้ดารู้สึกแล้วว่า บัวน่าจะเป็นคนดีคนหนึ่ง ดาก็เลยเล่าเรื่องปัญหาชีวิตในครอบครัวให้บัวฟัง ซึ่งบัวก็รับฟังเป็นอย่างดี แล้วก็ให้กำลังใจดาอยู่เสมอ ดาผู้ซึ่งมีปัญหาที่บ้าน และมีปัญหากับคนรักถึงขั้นต้องเลิกรากัน ก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตนั้นดีขึ้นแล้ว ในที่สุดก็มีคนที่เข้าใจ และอยู่เป็นเพื่อนในเวลาที่ดานั้นรู้สึกแย่ และทุกวันอาทิตย์ ดาก็จะถามบัวว่าจะไปวัดด้วยกันไหม ถ้าหากเป็นวัดที่ดาเคยไปมาก่อน บัวก็จะให้มารับไปด้วย แต่ถ้าเป็นวัดใหม่ บัวนั้นจะไม่ไป แต่จะให้แฟนนั้นไปส่งที่วัดเดิมที่เคยไป แล้ววันหนึ่ง ดาก็ได้เจอกับน้องอิดและน้องภูผาที่วัด เลยแนะนำให้รู้จักกับบัว ซึ่งบัวนั้นก็ถือเป็นรุ่นพี่ของอิดกับภูผา แต่เป็นรุ่นน้องของดาอีกทีหนึ่ง อิดก็ตกปากรับคำ แล้วก็พูดคุยกับบัวเป็นอย่างดี แต่หลังจากเสร็จงานจากวัด อิดก็ชวนทุกๆคนไปกินข้าวกันต่อ ซึ่งภูผานั้นปฏิเสธ เพราะจะต้องไปอยู่กับแฟน ก็จะมีแต่อิด บัว แล้วก็ดา พอครั้นกินข้าวกันเสร็จ ดาก็บอกให้บัวนั้นช่วยออกค่าข้าวไปก่อน ซึ่งบัวก็ได้ตกปากรับคำและออกค่าข้าวไป พอหลังจากแยกย้ายกัน ดาก็ได้ถามบัวถึงค่าอาหารว่าให้หารกัน แล้วก็เอาเงินให้บัวไป ส่วนบัวผู้ที่ไม่เคยรู้เลยว่าอิดนั้นไม่เคยจ่ายอะไรเลย ก็ไปทวงเงินกับอิด และอิดก็ต้องจ่ายให้กับบัวแบบเสียไม่ได้ และด้วยความสนิทสนมกับบัว ดาเลยได้เล่าความจริงให้ฟังว่าอิดนั้นไม่เคยจ่ายค่าอาหารเลยสักครั้ง และดาก็ไม่กล้าที่จะทวงอีกด้วย พอบัวได้ยินก็ตกใจ แล้วก็บอกกับดาว่า เอ้าพี่ดา หนูไม่รู้เลย หนูทวงเงินน้องไปแล้ว ไม่เป็นไรบัว บัวทำถูกแล้ว อย่าเป็นเหมือนพี่ที่ไม่กล้าทวง แล้วก็เกรงใจไม่อยากทวงจนถึงทุกวันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ ได้ค่ะพี่ดา ดาพูดด้วยความห่วงใย แต่หลังจากนั้นเวลาที่ต้องไปเจอกันที่วัด อิดก็จะพยายามไม่ชวนไปกินข้าวต่อ และถ้าหากว่าไป อิดก็จะจ่ายค่าข้าวของตัวเองคนเดียวก่อน โดยไม่ได้สนใจคนอื่นเลย ในส่วนของดานั้น พอเห็นอิดเริ่มทำแบบนี้ ก็รู้สึกดีใจลึกๆว่า ไม่ต้องรู้สึกกระอักกระอ่วนใจทุกครั้งที่ต้องไปกินข้าวด้วยกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาดาก็เริ่มสนิทกับบัวมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บอกบัวว่าเรื่องส่วนตัวของดานั้น ดาไม่เคยเล่าให้ใครในวัดฟังเลยนะ บอกเป็นในๆว่าไม่อยากให้ใครรู้เรื่องส่วนตัว บัวนั้นก็บอกว่า บัวก็ไม่เคยเล่าเรื่องพี่ให้ใครฟังเลยนะคะพี่ดา อ๋อ พี่ก็เหมือนกัน เรื่องของบัวพี่ก็ไม่เคยเล่าเลยนะ ค่ะพี่ดา พอเวลาผ่านไปหลายเดือน ทั้งสี่คนก็ได้มาเจอกันที่วัดในวันหนึ่งซึ่งพอเสร็จจากการเข้าวัดฟังธรรมแล้ว อิดก็ชวนดาไปอีกวัดหนึ่ง ซึ่งดาก็เห็นว่าไม่ได้ไปไหนกันนานแล้ว และก็คงไม่มีอะไร ก็ตกปากรับคำ แต่ว่าบัวกับภูผานั้นก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ดาก็เลยได้ไปกับอิดแค่สองคน แต่ครั้นพอไปถึงวัด อิดก็เดินไปตรงบริเวณที่ขายพระของทางวัด เพราะว่ามีพระที่อิดนั้นอยากได้เก็บไว้ โดยมีดานั้นเดินตามไปดูด้วยและดาก็ได้เลือกพระที่ดาอยากได้ติดตัวไว้หนึ่งองค์ อิดก็ได้เลือกพระที่ตัวเองอยากได้ไว้องค์หนึ่ง ซึ่งมีราคาแพงกว่าพระของดา พอจะต้องทำการจ่ายเงิน อิดก็บอกกับดาว่า พี่ดาพี่ดาพี่ออกไปก่อนนะเดี๋ยวอิดเอาให้ซึ่งนี่ก็เป็นประโยคที่ดาไม่เคยได้ยินมาก่อนเพราะทุกครั้งที่ไปกินข้าวกันอิดจะไม่เคยพูดอะไรแต่คราวนี้อิดเลือกที่จะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินให้ ได้สิอิด ดาก็เลยแอบดีใจในใจลึกๆว่าอิดนั้นคงพอรู้ตัวอยู่บ้างแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็ได้ทำการจ่ายเงินค่าเช่าพระทั้งสององค์ไปพร้อมกับเดินไปไหว้พระด้วยกันพอเสร็จจากการไหว้พระอิดก็ขอตัวกลับบ้านและตอนที่เดินไปที่รถดาก็นึกว่าอิดจะหยิบเงินที่รถมาให้หรือเปล่าแต่อิดก็ยกมือไหว้ดาแล้วก็ลาดากลับบ้านไป ตัวดานั้นก็ยืนดูด้วยความงงงวยใจก็พลางคิดว่าเดี๋ยวอิดคงส่งมาบอกเรื่องค่าพระซึ่งพอทั้งคู่ถึงบ้านอิดก็ได้โทรหาดาแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินค่าพระแต่ถามไถ่ดาเรื่องที่ดาจะไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งดาก็บอกว่าตอนนี้เงินเหลือน้อยแล้วจำเป็นจะต้องไปหาเงินแล้วอิดก็โห่เราะทำนองไม่เชื่อมีหนำซ้ำยังบอกอีกว่า อ่ะถ้าพี่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวโอนให้นะสองร้อยค่าพระ แล้วก็หัวเราะใส่ดาเหมือนคนพูดเล่นๆไปงั้นๆซึ่งดานั้นพอได้ยินแบบนี้ก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้จะไม่มีการที่จะออกเงินให้กับอิดอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นค่าข้าวหรือค่าของเพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยบอกว่าจะให้มีแค่ครั้งแรกที่บอกเพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วและก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับบัวอีกด้วยเพราะหลังจากนั้นมาบัวก็เริ่มไปสนิทกับอิดมากขึ้นโทรคุยกันบ่อยๆครั้งละหลายๆชั่วโมงแล้วที่ดารู้มาก็เพราะว่าบัวนั้นได้บอกกับดาว่าบัวได้คุยกับอิดอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่ได้บอกดาว่าคุยกันเรื่องอะไรจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งดานั้นอยากให้พระไปสวดให้กับที่บ้านของดาสักหน่อยซึ่งพระที่วัดนั้นก็ไม่ขัดข้องดาก็รู้สึกดีใจมากแต่ว่าดาไม่อยากชวนใครเลยนอกจากบัวพอถึงวันก็ได้ชวนบัวไปด้วยซึ่งก็มีบัวพระสงฆ์และคนที่วัดอีกสามคนซึ่งพระท่านเป็นคนชวนมาด้วยหลังจากเสร็จพิธีดาบัวและคนที่วัดก็ไปกินข้าวกันที่ร้านตามสั่งร้านหนึ่งหลังจากที่กินกันเสร็จแล้วคุณลุงที่มีอายุมากที่สุดก็ออกเงินค่าข้าวให้กับทุกคนโดยบอกว่า ลุงแก่ที่สุดให้ลุงออกให้เถอะนะ ทุกคนก็ไม่ได้ขัดอะไรคุณลุงเพราะอยากตามใจซึ่งหลังจากที่เสร็จงานสวดให้กับบ้านของดาแล้วดาก็รู้สึกสบายใจขึ้นและคิดว่าต่อไปนี้ก็คงจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมีคนดีๆรวมไปถึงมีบัวที่ดานั้นมั่นใจว่าสนิทกันมากและคิดว่าบัวนั้นเป็นคนที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากวันนั้น ดาก็ไปอีกวัดหนึ่ง ด้วยความที่เป็นคนเชื่อมั่นในธรรมะ ก็จะไปวัดทุกวันอาทิตย์ไม่มีขาด แต่ก็ไม่มีบัวไปด้วย เพราะบัวไม่ชอบมาวัดนี้ บอกแค่ว่าไม่คุ้นเคย เลยไม่อยากมา และหลังจากที่ผ่านไปได้ไม่ถึงเดือน ก็ใกล้ถึงวันเกิดของอิด ซึ่งอิดก็ได้โทรหาดาก่อนวันเกิดสามวัน พี่ดาพี่ดาวันจันทร์เนี้ยวันเกิดอิดล่ะ อ๋ออ๋อ happy birthday นะ เนี่ยมาวัดสิจะได้เจอกัน เออพี่ไม่แน่ใจนะวันเกิดหนูด้วย มาเสร็จก็จะได้ไปกินฉลองกันต่อ ดานั้นก็คิดในใจว่าตัวเองจะไม่เลี้ยงข้าวอิดอีกต่อไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร พี่ไม่แน่ใจว่าจะว่างหรือเปล่านะ ฮ่าว่างก็มานะ มากันหลายๆคน รับพี่บัวมาด้วยล่ะ อิดก็สั่งดาเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งดานั้นก็พยายามพูดเลี่ยงไปว่าอาจจะไม่ว่าง พอหลังจากวางสาย ดาก็ได้โทรหาบัวและเล่าให้ฟังเรื่องวันเกิดของอิด ซึ่งบัวก็บอกว่าบัวนั้นไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหม ในวันรุ่งขึ้น อิดก็ได้โทรหาดาอีกรอบหนึ่ง พี่ดา ตกลงไปได้ไหมอะ พี่ยังไม่รู้เลย โห ถ้าพี่ไม่ไปก็ไม่มีคนไปรับพี่บัวนะสิ เออ ก็ยังไม่รู้นะสิอิด เออ เนี่ยเห็นพี่บัวบอกว่ามีเชิญพระไปสวดให้ที่บ้านเหรอ พี่บัวเขาส่งรูปมาให้ดูอ่ะ ดาก็อึ้งไปพักหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย นอกจากบัวที่ชวนมาด้วยในวันนั้น อ๋อ ใช่ พอดีพี่ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่อ่ะ ก็เลยทำแบบเงียบๆเลยไม่ได้บอกใคร เอ้า ก็เห็นว่าลุงประสงค์ก็ไปด้วยนี่ ก็ไหนจะป้าสุอีกล่ะ อ๋อ นั่นพี่ก็ไม่ได้ชวน แต่พระท่านชวนมา แหมแหมแหม คนอื่นก็ได้ไป แต่น้องไม่ได้ไป น้อยใจนัก โถ อย่าน้อยใจเลย พี่ก็ไม่ได้ชวนใครเลยจริงๆ แล้วเป็นไงล่ะ ป้าสุแกพูดมากนี่ เออ แกก็ซักไซ้ว่าชีวิตพี่มันเป็นยังไงอะ มายังไงก็ถึงแบบได้เข้าวัดมาบ่อยๆ ซึ่งพี่ก็ไม่ได้บอกเขาไปนะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว เรื่องที่ดานั้นมีปัญหาชีวิตนั้น ดาไม่เคยบอกกับใครเลย นอกจากบัวคนเดียว เพราะว่าดานั้นไว้ใจบัว และเคยได้ย้ำกับบัวอีกด้วยว่า คงไม่บอกเรื่องนี้กับใครนอกจากบัวคนเดียว อ๋อ แต่หนูรู้นะว่าทำไมพี่บัวมีปัญหาชีวิตอะไร อ้าว หรอ ดาตอบอีกกลับไปแบบงงๆ ใช่ หนูรู้ อ้าว แล้วหนูรู้จากใครล่ะ โอ๊ย ไม่บอกหรอก เอาเป็นว่ารู้แล้วกันว่าพี่ดาเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไง หนูรู้หมดแหละ อ๋อ อืม สรุปวันเกิดหนูจะมาไหมล่ะ เดี๋ยวพี่บอกอีกทีนะ อ่ะๆก็ได้ แล้วก็บอกด้วยละกัน จ้า ดานั้นข่มเสียงเอาไว้ไม่ให้รู้ว่ารู้สึกไม่ดี อย่างแรกเลย เรื่องส่วนตัวของดา ดาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง และไม่อยากให้ใครรู้ โดยเฉพาะอิด แล้วอีกอย่าง บัวนั้นก็เอาเรื่องที่ว่าพระมาสวดที่บ้านไปบอกกับอิด ทั้งๆที่ดานั้นก็บอกบัวไปแล้วว่าไม่ได้บอกใคร ว่าแล้ว ดาก็ส่งข้อความไปหาบัว โดยบอกว่า บัว เนี่ยพี่คุยกับอิด อิดบอกว่าบัวนั้นส่งรูปที่วันนั้นพระมาสวดที่บ้านให้ พี่ไม่ได้บอกอิดนะว่ามีพระมาที่บ้าน เนี่ย อิดมันก็คงน้อยใจพี่ บัวได้อ่านข้อความแล้วก็รีบตอบกลับทันทีว่า อ๋อ น้องมันก็คงงอนละมั้งพี่ ซึ่งดาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปอีกเลย และแน่นอน บัวเห็นดาอ่านข้อความแต่ไม่ตอบ ก็เกิดความร้อนรน เพราะว่าปกติดาจะเป็นคนที่อ่านข้อความและจะตอบทุกครั้ง ในวันรุ่งขึ้น บัวเลยส่งข้อความไปหาดาว่า พี่ดาหนูขอโทษนะ หนูไม่รู้ว่าจะทำให้อิดมันงอนพี่ และดาเห็นข้อความแต่ก็ยังไม่อยากตอบ เลยปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาหลายชั่วโมง แล้วก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร พร้อมกับส่งข้อความหาอิดว่า วันเกิดอิดพี่ไม่ว่างนะ ขอโทษด้วยจริงๆ ซึ่งอิดก็ตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้า หลังจากนั้น ดาก็พยายามไม่คุยกับบัวและอิดอีกเลย แต่บัวนั้นคงรู้ตัวแล้วว่าพี่ดาจับได้ ก็พยายามส่งข้อความมาหาพี่ดาทุกวัน แต่ดาก็เลือกที่จะอ่านบ้าง ไม่อ่านบ้าง นานๆทีตอบที พอหลายๆวันเข้า บัวก็เลิกส่งข้อความหาดาไปเอง และก่อนที่ดาจะเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด ดาก็ได้ไปที่วัดที่เคยไปกับอิดและบัวบ่อยๆ และมีโอกาสได้เข้าไปนั่งคุยกับลุงประสงค์ หลังจากเสร็จจากฟังธรรม เออ ไม่เห็นมาวัดนานเลยนะ อ๋อ ไปอีกวัดนึงนะลุง เออ ดีๆแล้ว ไปวัดอย่าให้ขาดนะ จ้าลุง เออ แล้วเรื่องแฟนกับเรื่องครอบครัวเป็นยังไงบ้าง ดาก็หันควับมามองหน้าลุงด้วยความประหลาดใจ ลุงรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะ เอา ก็ไอ้อิดกับเจ้าบัว มันเอามาพูดมาสองอาทิตย์ก่อน มันมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเลยนะ ว่าแกมีปัญหาอะไรบ้าง เฮ้อ ลุงฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง แล้วพวกเขาเล่าว่ายังไงบ้างล่ะลุง เออ เอ็งอย่าไปรู้เลยว่ามันเล่ายังไง ลุงแค่อยากรู้ว่าเอ็งอะดีขึ้นไหม อ้าวลุง อยากรู้บอกหน่อยสิ เออ มันพูดกับคนในวัดไปทั่ว พูดไปก็หัวเราะไป บอกว่าเองน่ะเป็นผู้หญิงไม่ดี จะไปแย่งของชาวบ้านเขา สุดท้ายก็เลยโดนทิ้ง แล้วเรื่องครอบครัวที่บ้านน่ะ ก็เป็นเพราะเองอะทำตัวไม่ดี คนที่บ้านเขาก็เลยไม่ชอบเอง ดาได้ยินแบบนั้นก็ถึงขั้นตกใจ ตาโตขึ้นมาในทันที เออไม่ต้องตกใจลุงก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงอ่ะแต่เห็นว่าพวกเองสนิทกันก็ไม่คิดว่ามันจะเอาเองมาพูดลับหลังแบบนี้ลุงรู้แต่ว่าเขาวัดเขาวามันก็ไม่ควรนินทาคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยลุง ดาบอกกับลุงด้วยเสียงสั่นเครือ เออเออเออไม่เป็นไรเองอย่าคิดมากนะลุงก็ไม่สนหรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ลุงอ่ะคิดว่ามันไม่ควรเอาเรื่องของเองมานินทาพวกเองอ่ะมันกลุ่มเดียวกันสนิทกันเพื่อนดีๆเขาก็ต้องไม่นินทากันนะวะ ขอบคุณนะคะลุง ดาบอกลุงพร้อมกับยกมือไหว้ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะลุง เออเออไปดีมาดีอย่าคิดมากล่ะ ดาก็ผละจากลุงประสงค์มาพลางเดินก้มหน้าเพราะไม่อยากเห็นหน้าคนในวัดเพราะไม่รู้ว่าพวกที่ได้ยินอิดกับบัวพูดถึงตัวเองนั้นจะคิดยังไงกับดาพอกลับถึงบ้านดาก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสองคนนี้อีกต่อไป พลางบอกกับตัวเองในใจว่าทำเป็นเข้าวัดเข้าวาพูดดีกับคนอื่นสุดท้ายก็เอาคนอื่นมานินทาวันหนึ่งกรรมคงตามสนองพวกเขาพูดจบดาก็ผลอยหลับไป แล้ววันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งโดยไม่ติดต่อบัวกับอิดอีกเลย หันกลับมาที่บัวกับอิดเรียกได้ว่าศีลแทบจะเสมอกันและแน่นอนคนพวกนี้มันอยู่ด้วยกันก็รังแต่จะมีเรื่องกันเองเพราะบัวนั้นก็เอาอิดไปนินทากับคนอื่นว่ากินข้าวก็ไม่ยอมจ่ายค่าข้าวกับดาเลยแถมยังปั้นเรื่องแต่งเรื่องเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อให้ทุกๆคนนั้นเกลียดอิด ในส่วนของอิดนั้นพอดาไม่อยู่แล้วก็มีคนหน้าใหม่เข้ามาวัดอยู่เรื่อยๆพอเห็นคนไหนดูมีเงินสักหน่อยก็เข้าไปตีสนิทแล้วก็ทำเหมือนที่ทำกับดานั่นก็คือการชวนพวกเขาไปกินข้าวแล้วก็ให้พวกเขานั้นเลี้ยงข้าวให้ซื้อของให้ทำเป็นเหมือนจะจ่ายแต่ก็ไม่จ่ายเรียกได้ว่าหลอกกินฟรีไปหลายคนพอหนักเข้าคนที่โดนหลอกก็เริ่มเอาไปพูดกับลุงประสงค์ลุงที่เป็นที่เคารพรักกันในหมู่พวกคนที่มาวัดพอได้ยินคนมาบอกคนเดียวก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ลุงก็ยังไม่ทำอะไรแต่พอเริ่มมีสองคนสามคนสี่คนหลายคนเข้าแล้วทุกคนก็ถึงขั้นบอกว่าทำไมวัดนี้มีแต่คนหลอกกินของคนอื่นอีกคนก็ชอบนินทาคนอื่นอีก ซึ่งคนนี้คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบัวที่พอสนิทกับใครแล้วก็จะชอบเอาเรื่องคนนั้นไปนินทาใส่สีตีไข่ให้เรื่องมันแย่ลงและทำให้คนนั้นนั้นดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นจนทุกๆคนที่เป็นคนเก่าคนแก่นั้นก็ส่ายหน้ากันเพราะมีแต่คนมาเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมของบัวกับอิดจนพานกันไม่อยากจะมาวัดนี้อีกต่อไปแล้ว และยังบอกกับทุกๆคนอีกว่าอย่ามาวัดนี้เพราะว่ามีแต่คนไม่ดีมาอยู่วัดซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่โจษจันกันในพวกชาวบ้านในพื้นที่ไปทั่วและวันหนึ่งอิดก็ได้รับรู้เรื่องที่บัวนั้นเอาอิดไปนินทา อิดเลยได้โทรไปดุด่าบัวแบบไม่ไว้หน้า แถมยังตัดขาดกับบัว แล้วบอกบัวว่าห้ามมาวัดอีก ซึ่งบัวนั้นพอได้ยินอิดพูดแบบนี้ ก็เอาเรื่องไปบอกลุงประสงค์ ซึ่งลุงนั้นรับรู้ทุกเรื่อง และได้แต่เฝ้าดูมานาน เลยบอกกับบัวว่า บัวเอ้ย เอ็งอะนะ ที่เอาแต่เรื่องคนอื่นเขาพูดไปทั่ว การนินทาคนอื่นน่ะมันเป็นเวรเป็นกรรมนะเอง เอ็งรู้ไหม เอ็งรู้ไหมว่าคนอื่นเขาก็พูดถึงเอ็งไม่แพ้กัน ต่อหน้าเอ็งทุกคนเขาก็ไว้หน้าพระสงฆ์องค์เจ้า แต่พอออกนอกวัดไป เอ็งนี่ไม่ต่างจากพวกขี้อิจฉาเอาแต่นินทาคนอื่น ข้าน่ะอยากจะเตือนเอ็งนะไอ้บัว บัวได้ยินลุงประสงค์พูดแบบนี้ ก็เกิดอารมณ์อยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกไป ขอบคุณนะลุง เออเออเออเองก็ปรับตัวนะ การรู้จักสำนึกผิดมันเป็นสิ่งที่ดีนะเอง จ้ะลุง พูดจบ บัวก็เดินหันหลังออกมาจากวัด โดยระหว่างที่เดินออกมา ทุกคนในวัดก็มองหน้าบัว แล้วก็พากันซุบซิบนินทา โดยไม่สนพระสงฆ์อีกแล้ว ซึ่งบัวนั้นก็สังเกตได้ ครั้นพอจะเข้าไปไหว้ลุงลุงป้าป้าคนอื่นที่เคยพูดคุยด้วย พวกเขาก็รีบเดินหนี เพราะไม่อยากคบค้าสมาคมกับบัว บัวนั้นเริ่มรู้สึกอับอาย เพราะไม่ใช่แค่เพียงคนที่เคยมาวัดเท่านั้น แต่คนที่ไม่เคยมาวัดก็พากันรังเกียจบัวไปด้วย หลังจากวันนั้นบัวก็ไม่เคยมาที่วัดนี้ หรือเข้ามาใกล้บริเวณวัดแห่งนี้อีกเลย แต่ก็นั่นแหละ ทุกๆคนก็เอาเรื่องของบัวนั้นไปเล่าลือกันจนทั่วจังหวัด จนทุกคนนั้นไม่คุยกับบัว และไม่คบค้าสมาคมด้วย บัวนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการของคนที่นี่อีกแล้ว และก็ไม่มีใครอยากคุยด้วย เลยตัดสินใจย้ายที่อยู่ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแทน เพราะอับอายต่อเสียงนินทาที่ดังไปทั่วจังหวัด ในส่วนของอิฐนั้น พอรู้ข่าวว่าบัวนั้นออกไปจากจังหวัดนี้แล้ว ก็ดีใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าเรื่องที่ตัวเองนั้นหลอกกินข้าวฟรี และหลอกให้ซื้อของให้ จะไม่มีใครพูดถึงอีกแล้ว แต่ครั้นพอบัวไปได้ไม่นาน ข่าวของอิฐก็เริ่มแพร่กระจายไปแทน เพราะคนที่โดนอิฐหลอกให้ซื้อของให้ โดนหลอกให้พาไปกินข้าวฟรีนั้น มีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวพอโดนหลอกไปสองสามหน ก็เลิกมาวัดกัน เพราะกลัวว่าจะเจออิฐ แล้วก็เอาเรื่องไปพูดต่อว่า ให้ระวังอิฐเอาไว้ให้ดี อย่าคบค้าสมาคมถ้าเป็นไปได้ และแน่นอน หลังจากนั้น เวลาอิฐมาวัด ทุกๆคนก็จะเบือนหน้าหนี แล้วก็พูดแบบเลี่ยงๆ เวลาที่อิฐจะชวนไปกินข้าว หรือจะไปซื้อของ ซึ่งอิฐนั้นก็เริ่มคิดว่าคนที่มาวัดนั้น คงจะเริ่มรู้ตัวกันแล้ว ก็เลยมาวัดนี้น้อยลง แล้วเปลี่ยนไปวัดอีกวัดหนึ่งแทน ซึ่งวัดนั้นอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งอิฐก็ทำเหมือนกับที่ทำกับวัดที่นี่ แต่กงกรรมกงเกวียนก็เริ่มมาถึงเมื่อวันหนึ่ง อิฐได้เจอกับหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ซึ่งอิฐนั้นหลงหนุ่มคนนี้มาก ถึงขั้นส่งเสียเลี้ยงดูปูเสื่อทุกอย่าง อยากได้อะไร อิฐจะทุ่มให้จนหมด เพราะรักมาก ผ่านไปได้ปีหนึ่ง เงินเก็บของอิฐก็เริ่มหมดลง งานที่ได้ทำนั้นก็เริ่มมีน้อยลงเพราะภาวะเศรษฐกิจ อิฐนั้นเลยต้องหยิบยืมจากเพื่อนฝูง เพื่อเอามาให้แฟนตัวเอง หยิบยืมแล้วก็ไม่มีเงินมาจ่ายคืน ก็โดนทวงหนี้อย่างหนัก ถึงขั้นต้องไปยืมเงินนอกระบบ ซึ่งดอกเบี้ยก็มหาโหด ยืมมาแล้วก็ไม่มีปัญญาใช้คืน เพราะยอดทบต้นทบดอก ดอกเยอะมาก วันดีคืนดี เจ้าหนี้ก็มาทวง พอไม่มีให้ก็ซ้อมอิฐเอาจนปางตาย พอแฟนของอิฐนั้นมาเห็น ก็พยายามจะรีบเพ่นหนีไปจากชีวิตของอิฐ ซึ่งอิฐรั้งยังไงก็รั้งไม่อยู่ พอจนตรอก อิฐก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุล แล้วหนีหายไปจากจังหวัดที่ตัวเองอยู่ แล้วก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆไปตลอดชีวิต เพราะกลัวว่าเจ้าหนี้จะตามไปเจอ ไปทำงานก็ไม่กล้าใช้ชื่อจริง พอคนจับได้ว่าใช้ชื่อปลอม ก็โดนไล่ออกจากงาน เปลี่ยนจังหวัดไปเรื่อยๆ หางานทำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็ไม่มีใครรับเข้าทำงาน จนต้องกลายเป็นขอทาน ขอข้าววัดกินประทังชีวิตไปตลอดชีวิต และนี่ก็คือเรื่องเล่าของกฎแห่งกรรม ที่เมื่อเราทำกรรมกับใครไว้ วันหนึ่ง ผลของมันจะตามไล่ล่ามา และคุณจะไม่มีวันหนีมันพ้น เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ